ท่านผู้ชมเจ้าขาเรื่องราวของนักพัฒนาท้องถิ่นคนที่ดูแลถิ่นฐานบ้านนี้ที่นายกบุญชูที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเรื่องราวของนำศาสตร์พระราชานำธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อให้ความมีอยู่มีกินของพี่น้องประชาชนได้เกิดขึ้นในจังหวัดสุพรรณบุรีเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในห้องประชุมที่เราจะรวมกลุ่มเพื่อจะที่ให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมไม่ว่าจะทำสวนเลือกสวนไร่นาเรามาดูกันว่าเหล่านี้คือประโยชน์อย่างไรไปดูภายในห้องประชุมกันค่ะไปเลยค่ะมาถึงก็ต้องลงทะเบียนให้รู้ว่าวันนี้มาจากอำเภออะไรจังหวัดไหนตำบลอะไรที่คือตำบลโคกขามที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้ไผ่กองดินแล้วก็มาตำบลบางใหญ่แต่ที่สำคัญนะไซดิฉันก็ต้องมาดูแลว่าวันนี้เรามามีพี่น้องประมาณกี่ร้อยคนที่จะมารู้ว่าธนาคารน้ำใต้ดินทำให้เรามีอยู่มีกินมีมากเอาเก็บไว้ข้างใต้พอมีน้อยดึงเข้ามาใช้นี่ค่ะนายกบุญชูบอกว่าจากการเรียนรู้ทำให้เราพัฒนาการเรื่องการที่จะทำมาหากินทำน้อยได้มากดีกว่าทำมากแล้วเสียประโยชน์ไปเปล่าๆค่ะไปดูกัน
ทำอะไรแล้วยากจนไม่ส่งเสริม เพราะฉะนั้นโครงการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยอย่าทำโครงการ ที่ ทำแล้วคนสุพรรณ อยู่ดีมีสุข เจริญรุ่งเรืองนะครับทุกโครงการอย่างเช่น วันนี้เราเรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน นะ แล้วก็เรื่องโครงการเยาวชนเงินล้าน หรือเรื่องผู้สูงความสุขของผู้สูงอายุอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นโครงการของอบจยังเป็นโครงการที่ทำให้คนสุพรรณ ลืมตาอ้าปากได้
จะเห็นว่าเนี่ยค่ะพี่น้องทุกอำเภอทุกตำบลวันนี้มารวมกันเพื่อทิ้งความยากจนเพื่อความมั่งคั่งและยั่งยืนของพี่น้องประชาชนคนสุพรรณบุรีค่ะ
แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
เรื่องจนๆไม่ทำ นะ เรื่องจนๆไม่ทำที่อบจ
มาเป็นวิทยากรเพื่อให้
ตอนนี้นโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราคิดเรื่องระยะยาวเพราะว่าการจะทำสิ่งใดให้ประชาชนเนี่ยให้สำเร็จเนี่ยมันต้องคิดระยะยาวถ้าคิดระยะสั้นๆแบบไฟไหม้ฟางมันไม่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นโครงการของเราเนี่ยเราก็จะนำเสนอเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินแก้ปัญหาความยากจนของประชาชนหรือแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยเราคิดเรื่องระยะยาวเราจะสอนประชาชนหรือจะให้ความรู้ประชาชนว่าการคิดยาวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทุกวันเราจนกันทุกวันเนี่ยประชาชนจนกันทุกวันเนี่ยเราคิดเรื่องระยะสั้นๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นธนาคารน้ำใต้ดินเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนนะครับที่เราจะแก้ปัญหาเรื่อง ภัยแล้ง เรื่องน้ำท่วมนะครับมันก็จะอยู่ยั่งยืนกับเราตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีไม่สนับสนุนโครงการอะไรที่มัน สั้นๆนะครับผมเราต้องไปด้วยกันให้ได้นำเสนอสิ่งดีๆให้ประชาชนนะครับเราต้องนำเสนอสิ่งดีสิ่งที่ถูกต้องเราอย่าไปเสนอเรื่องที่มัน เก๊มันเรื่องไม่จริงใจอย่างเงี้ยผมผมทำไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นผมจะนำโครงการทุกโครงการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเช่นโครงการเยาวชนเงินล้านเอ่ยธนาคารน้ำใต้ดินเอ่ยเนี่ยเราเสนอโครงการระยะยาว
และถามนิดนึงท่านมีผู้รู้ท่านมีนักวิชาการที่จะมาช่วยเรื่องราวเหล่านี้ไหมครับ
ครับก็มีทีมงานอย่างท่านด็อกเตอร์เนี่ยนะครับท่านก็มากรุณามาให้ความรู้มาให้ความกระจ่างแล้วก็มาพูดคุยกับชาวบ้านให้เข้าใจว่า ทำไมเราถึงทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ
ประโยชน์มันมหาศาล
มันเกิดประโยชน์อย่างไรอะไรเงี้ยนะครับแต่ณวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเราจะเสนอโครงการที่ยั่งยืนนะครับตามศาสตร์พระราชา
อยากเห็นพี่น้องประชาชนนั้น น้ำไม่ท่วมน้ำไม่แล้งและมีอาชีพที่ยั่งยืนนะครับโดยศาสตร์พระราชาเราจะทำกันทั้งสิบอำเภอนะครับ
เนื่องจากความสำเร็จของที่เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะธนาคารน้ำใต้ดิน เราเริ่มกันมาเกือบปีแล้วครับท่านนายกวางแผนมาหนึ่งปี แล้ววันนี้มันเป็น master plan ต้นแบบของอบจ ก่อนที่จะเกิดที่นครสวรรค์มันเกิดที่สุพรรณก่อนที่แรกของประเทศไทย
แล้วได้ทราบข่าวว่าทุกอำเภอ
ใช่ครับใช่สิบอำเภอเป็นจุดสตาร์ทอัพแล้วเราพร้อมแล้วท่านนายกมีไอเดียเริ่มต้น หลังจากนั้นปุ๊บนครสวรรค์ก็เอาไปเริ่มตาม
ไม่ว่าจะเป็นท่านสจไม่ว่าจะเป็นนายกหรือว่านักวิชาการที่จะมาเติมเต็มเรื่องราวของธนาคาร น้ำ
ใต้ดิน
น้ำใต้ดินให้มีอยู่มีกินเวลาน้ำเยอะก็ไปไว้ข้างล่างเวลาน้ำน้อยก็ดึงข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบน
ใช่ครับ
ให้ทุกคนได้ใช้กัน
โครงการเยาวชนเงินล้านเนี่ยด้วยแนวความคิดเนี่ยคือเราต้องสร้างความสุขให้เด็กๆนะครับแล้วก็สร้างความยั่งยืน ให้เด็กๆให้มีราคาให้ขายฝีมือเพราะเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าอยากมีอยู่มีกินหรือฐานะที่ดีเนี่ยมันต้องขายฝีมือนะครับเพราะฉะนั้นเราส่งเสริมเรื่องความสุขเรื่องการขายฝีมือเพราะฉะนั้นโครงการเยาวชนเงินล้านเรามีฟุตบอล นะลีกประถมแห่งเดียวในประเทศไทย ลีกประถมมีหนึ่งร้อยยี่สิบทีมผมเนี่ยไปมองเห็นเด็กๆไปเสาร์อาทิตย์เอาวันวันธรรมดาก็เรียนเสาร์อาทิตย์ก็เรียนโอ้โหชีวิตมันทุกข์อนาถขนาดไหนนะฮะเราต้องสร้างคนให้มีความสุขก่อนถ้าคนมีความสุขเนี่ยมันจะทำอะไรก็สำเร็จเพราะฉะนั้นคนเรานี่มีความสุขไม่เหมือนกันอย่างเช่นคนมีความสุขการเล่นกีฬาบางคนมีความสุขกับการร้องเพลงอะไรที่มีความสุขเนี่ยถ้าไม่ผิดกฎหมาย เราทำให้
สนับสนุนให้
สนับสนุนเพราะกีฬาเราก็มี หกเจ็ด ประเภทฟุตบอลตะกร้อวอลเลย์แบดมินตันบาสมีหมดแล้วมีเป็นระบบลีกนะไม่ไม่ใช่มีเตะวันเดียวเลิกอะไรเงี้ยไม่ใช่ เราเล่นทั้งปี เพราะฉะนั้นโครงการผมยั่งยืนทั้งนั้นแล้วก็พร้อมที่จะแก้ปัญหาความยากจนถ้าไม่ขายฝีมือไม่มีทางห่างหนีความยากจนได้
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านนายกเนี่ยเป็นคนที่สนับสนุนคนที่มีทักษะคนที่มีใจรักที่จะเล่นจะร้องจะรำจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มีประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวและก็ประเทศชาตินี่คืออยากเรียนให้ทราบว่านายกบุญชูมีทั้งบุญมีทั้งชูดูแลแม้กระทั่งเยาวชนไปถึงคนแก่ครับ
ครับผมครับเพราะฉะนั้นทุกเรื่องคนแก่ก็เหมือนกันบางทีคนแก่ถามว่านายกอยากให้ทำอะไรบอกทำอะไรก็ได้ที่มีความสุข ไม่ผิดกฎหมายผมส่งเสริมเช่นโรงเรียนผู้สูงอายุอะไรก็ต่างๆเนี่ยเรายินดีทั้งนั้นนะครับ
นี่คือนโยบาย
ครับผมนโยบายคือชูธงเลยสิ่งแรกที่จะคิดก็คือต้องมีความสุขก่อน นะฮะถ้าไม่มีความสุขอย่าทำ
มีความสุขสนุกกับงานสนุกกับกิจการทำให้เราพ้นทุกข์และที่สำคัญประสบความสำเร็จ
ครับผมขายฝีมือสุดท้ายคือขายฝีมือโครงการเยาวชนเงินล้าน
ท่านผู้ชมมองแค่นี้ก็รู้ว่าวิสัยทัศน์กว้างไกลคนอะไรทำได้ทุกอย่างแม้ตั้งแต่เด็กยันคนแก่แล้วก็ที่สำคัญดูแลพี่น้องประชาชนคนสุพรรณบุรีครับ